อุ้ย เดี๋ยวซูมใกล้ๆซูมใกล้ๆCSR ครับ VMAX Climax นะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบล็อกเสริมของ Pokemon TCG ที่ผมเรียกได้ว่า โอ้ว้าว Amazing มันคือบล็อกสุดยอดแห่งการ reprint ในโลก Pokemon TCG นั่นเองนะครับเพราะผมเองก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะ reprint มาเยอะขนาดนี้ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับบล็อกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบล็อกที่รวมของหรูด้วยนั่นเองนะครับมันก็รวมถึงการกลับมาของการ์ดระดับ CHR นั่นเองนะครับซึ่งเคยออกมาแล้วในชุด Sun Moon นะครับซึ่ง CHR นะครับจะออกมาทั้งหมด 28 แบบนั่นเองครับไม่ใช่แค่นั้นนะครับยังมีการ์ดระดับ CSR ด้วยนั่นเองนะครับก็คือ Character Secret Rare นะครับซึ่งจะมาในรูปแบบของการ์ดประเภท V กับ VMAX นั่นเองครับซึ่งมาทั้งหมด 39 แบบด้วยกัน ซึ่งก็เรียกได้ว่า สมกับเป็นชุดเสริม high class เลยจริงๆนะครับอย่างที่เจ้านี้ได้เกริ่นไว้นั่นเองนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราก็ทำการ unboxing เจ้านี่กันเลยแล้วกันนะครับเอาล่ะนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามา unboxing กันเลยแล้วกันนะครับนี่นะครับก็คือ box ของ VMAX Climax นั่นเองครับซึ่งมันออกมาตั้งแต่วันที่ 18 แล้ววันนี้วันที่ 20 นะครับก็เรียกได้ว่าเรารีวิว delay ไปนิดนึงเพราะว่าผมไปติดทำธุระที่ต่างจังหวัดนั่นเองนะครับแต่ว่า ก็โอเคอยู่ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะบล็อกนี้กันนั่นเองนะครับซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่ามันมีระบุไว้ตรงนี้นะครับว่ามีการ์ดแบบสุ่ม5ใบนะครับและจะมีการ์ดฟอยล์อย่างน้อย1ใบนั่นเองนะครับก็ เรามาลุ้นกันดีกว่าครับว่าเราจะได้ CHR CSR SR หรือ HR ใบไหนนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าเรามาดูในส่วนของด้านข้างดีกว่าครับด้านข้างก็เป็น art card เลยครับก็ได้แก่คูป้าเชอริมนะครับผมจำชื่อญี่ปุ่นไม่ได้เรียกเชอริมแล้วกันแล้วก็เดเนเนะนั่นเองนะครับอีกข้างหนึ่งนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็แค่มอกนะครับแล้วก็ ดูข้อมูลเพิ่มเติมผ่าน QR code นั่นเองนะครับก็นั่นแหละครับก่อนที่เราจะมาดูเจ้านี่เราจะมาดูเจ้าซองที่ให้มากันเลยแล้วกันนะครับซึ่งซองที่ผมโชว์ให้ท่านผู้ชมดูนะครับก็คือซอง V Union Pack นั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดเรา pre-order เจ้านี่1กล่องนะครับเราจะได้เจ้านี่มา1ซองนั่นเองครับซึ่งผม pre มา2กล่องก็เลยได้มา2ซองนั่นเองนะครับทั้ง2ซองเลยครับจะมีโอกาสลุ้นได้ V Union ของ Mewtwo Zacian และก็เก็กโคงะนั่นเองนะครับ หลังการ์ดนะครับ ชุบ โอเค1 2 3ฟึบ ศาสตราจารย์เบอร์เน็ตนะครับ1ใบนะครับแล้วก็ใบต่อมาครับ เราได้ V Union ของเก็กโคงะนั่นเองนะครับก็ซองแรกของเราเราก็ได้เก็กโคงะนั่นเองนะครับ ชุบฟึบศาสตราจารย์เบอร์เน็ตอีกแล้วครับแล้วก็ ซาเชียนครับเราได้ซาเชียน V Union นะครับก็ถ้าเกิดว่าผมขาดแค่มิวทู อย่างเดียวแล้วซึ่ง ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ไปหาซื้อเพิ่มเอานั่นเองนะครับแกะอย่างระมัดระวัง ชึบฟึบ แกะมาแล้วครับก็แน่นอนอยู่แล้ว texture ก็เป็น กล่องกระดาษเหมือนเดิมนะครับแล้วก็แน่นอนว่าด้านหน้าเนี่ยก็สวยงามมากเลยครับสมกับเป็นสุดยอด box reprint นั่นเองครับ ก็แน่นอนนะครับว่าถ้าจะดู card list นะครับก็สามารถสแกน QR code ได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็แน่นอนว่ารอบนี้นี่ค่อนข้างให้ การ์ดในซองพูนมากเลยครับก็คือมันพูนจริงๆครับเนี่ย คือแบบโอ้โห เฮ้ย มีมวลสารนะมวลสารอยู่9 20ครับ20ซอง20ซอง ได้ฟลอยอย่างน้อย1ใบในซองนี้นั่นเองนะครับมาแกะกัน โอเค นะครับ แล้วก็แกะมาแล้วครับ20ซองเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้ CHR ใบไหนนั่นเองนะครับ อ๋อเข้าใจแล้วที่ว่าการ์ดฟอยล์อย่างน้อย1ใบแน่ๆเลยครับก็คือ Energy นั่นเองนะครับแต่รอบนี้ก็ไม่มีโลโก้25 ปีนะครับก็สำหรับคนที่จะมาจัดแบบรู้น้อยนั่นเองนะครับ นี่ครับ HQ นะครับซึ่งเป็นแบบจู่โจมฟิวชั่นนะครับสวยงามมากนะครับชื่อภาษาญี่ปุ่นคือโคโอริโปนั่นเองนะครับ แล้วก็เคอเรียนะครับแล้วก็โมมิ ดีแล้วครับที่ reprint มาและใบสุดท้ายครับเป็น Blacky V ครับแบบ Double R นะครับก็เป็นฟลอยนั่นเองนะครับเฟียบ พลังงานพืชครับ ซาชิมุชิครับของภาค Sword Shield นะครับคริมแกนครับตะไคร่จับคืนครับ Scoop Up Net สวยครับ มอสโนครับ deck ธาตุน้ำเนี่ยจำเป็นต้องใส่ใบนี้นะครับแล้วก็หมดแล้วครับ <laughs> หมดแล้วลืมไปว่ามีแค่5ใบนะครับก็ใบที่2ก็แน่นอนครับว่าซองที่2เราได้เป็นหัวแร่มานะครับของเจ้า มอสโนนั่นเองนะครับชุบ ฮิโตคังเงะครับแม่แล้วน่าจะได้ดอนนะเนี่ย Energy Powerful ครับเฮ้ยใบนี้ผมอยากได้อยู่ต่อมาครับก็คือ Peony และก็ลิซาดอนครับแน่นอนว่าเป็นลิซาดอน art ใหม่นะครับก็เป็นลิซาดอนที่มีความสามารถ Battle Sense นั่นเองครับที่เอาไว้ใช้เล่นคู่กับลีออนหรือแดนดี้นั่นเองนะครับแน่นอนว่าเป็น art ใหม่ที่สวยมากๆครับแล้วก็ใบสุดท้ายครับ ไม่ธรรมดาCHR ครับ คือใบไหน1 2 3ว้าว เราได้เจ้ายาเรรุตันมานั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าเจ๋งมากๆเลยครับสวยงามมากๆเลยครับกับ CHR ใบแรกนะครับชุบ ปุ๊บคาจิชูครับ ยามาวารุครับผ้าคลุมยอดทนครับและก็ Double R ครับใบไหนใบไหนปิกาชู V ครับว้าวคือแบบ สวยจริงๆครับคือฟอยล์รอบนี้เนี่ยทำสวยจริงครับเป็นฟอยล์เส้นๆอย่างเงี้ยแล้วก็มีความนูนข้างในครับคือปกติการ์ด Double R เนี่ยก็มันมีความนูนนะแต่ว่ารอบนี้คือนูนแบบนูนเงาแบ่ง layer การ์ดได้แบบเจ๋งเป็นพิเศษเลยครับสวยมากแล้วก็ เมื่อกี้ผมเห็นไปแล้วแต่ว่ามันคือ CHR นะครับ ก็คือ April นั่นเองครับ April นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ชุบฟุบ จิเมเลียนครับเป็นจิเมเลียนจู่โจมต่อเนื่องนะครับพลังงานจู่โจมต่อเนื่องครับอีกหนึ่งการ reprint ที่ดีเหมือนกันครับ ต่อมาครับ Bird Keeper หรือผู้ฝึกนกนะครับและก็ใบสุดท้ายครับ เป็นโดทาคุนครับ ก็เจ๋งเหมือนกันครับแล้วก็ใบสุดท้ายเป็นเทปโปโอนะครับจู่โจมต่อเนื่องเฮ้ย รอบนี้นี่มีฟอยล์ระดับ parallel ด้วยนะครับเรียกได้ว่าเจ๋งมากๆเลยครับ ก็ เจ๋ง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 แต่ว่าเอาใบฟลอยขึ้นหน้าแล้วกันนะครับ ชุบ ฟึบพลังงานพื้นฐานเหล็กครับ เชอรินโบครับอ๋อเชอริมชื่อภาษาญี่ปุ่นคือเชอรินโบนะครับก็เจ๋งต่อมาครับก็คือราชครับหรือ Rat ที่ผมเรียกในเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ สวยงามมากแล้วก็ใบต่อมาครับเป็น Level Ball ครับ แม่สุดยอดของ reprint อีกหนึ่งใบนั่นเองครับเจ๋งจริงๆและใบสุดท้ายครับเป็นในรูปแบบของ Triple R ครับแน่นอนว่ามันเป็นธาตุน้ำครับเมื่อกี้ผมเห็นไปก็คือ บัตเล็กซ์ร่างขี่ม้าขาว VMAX นั่นเองครับก็เป็นอีกหนึ่งใบที่ดีแล้วครับที่ reprint มาครับสวยงามมากๆเลยนั่นเองนะครับฟึบ ชุบพลังงานธาตุน้ำครับแล้วก็ดาคุมะครับหรือ คับฟูนั่นเองนะครับ คารามาเนโรครับคารามาเนโรครับจู่โจมต่อเนื่องนะครับเรียกว่า อีกหนึ่งใบของสำหรับคนที่อยากเล่นแบบ budget deck นะครับ deck แบบ one prize ก็น่าเล่นเหมือนครับกับคารามาเนโรนะครับก็ดีแล้วที่ reprint มาชิบะครับจู่โจมครั้งเดียวแล้วก็ใบสุดท้ายเป็น Triple R อีกแล้วอะไรวะ Blacky VMAX ครับ ดีจริงๆเลยครับที่ว่าเราได้ทั้ง Blacky V แล้วก็ Blacky VMAX นะครับเพราะว่ากับใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งของสามัญดีๆนะครับที่ reprint มานั่นเองครับเจ๋งมาก best สวยจริงฟึบ ชึง โปวาลุนครับ ทักทูครับเชือกหลบหนีครับ Escape Rope แล้วก็ ดาเรรุตันแบบหัวแรนะครับก็เป็นฟลอยธรรมดาครับสวยงามมากแล้วก็ใบสุดท้ายเป็นตาข่ายจับคืนแบบ parallel นั่นเองนะครับฟึบ บิลิลีดามะครับหรือวอทรอมนะครับ Energy Wash ครับ แมรี่ครับของสามัญ reprint หลายรอบมากครับใบนี้แล้วก็ต่อมาครับ อุ้ย เดี๋ยวซูมใกล้ๆซูมใกล้ๆCSR ครับธาตุอะไรธาตุอะไร ต่อสู้ครับรู้แล้วครับ1 2 3โอ้ยเช็ดเค เช็ดเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยสวยมากครับสวยมากครับก็คือวอลโอสจู่โจมครั้งเดียว VMAX แบบ CSR นั่นเองนะครับแล้วก็ art นี่สวยมากเลยครับกับตัวเอกภาคซอสชิลนะครับน่ารักน่ารักน่ารักจริงๆและใบสุดท้ายครับ เป็น Devil นะครับผมจำชื่ออังกฤษไม่ได้แต่ว่าก็เป็นรูปแบบ parallel นั่นเองนะครับ ชุบ พลังงานพื้นฐานธาตุไฟฟ้าครับ โคคูนครับเมดซอนจู่โจมต่อเนื่องครับอีกหนึ่งของสามัญที่ reprint มานะครับถึงแม้จะเป็นระดับ common ก็เลยครับต่อมาครับก็คริสตัลหมอกนั่นเองครับก็เป็นอีกหนึ่งของดีที่ reprint มานั่นเองครับกับใบต่อมาครับก็คือหัวแรกครับก็คือเซคครอมนั่นเองนะครับ ซองที่11ครับ ก็ครึ่งทางแล้วนะครับก็ขอให้มีของดีๆนะครับพลังงานฟอยล์มืดครับ วัปปลุนครับร่างพระอาทิตย์ครับสวยครับ เอรูเรโดครับหรือกาเลตนั่นเองครับแล้วก็ต่อมาก็คือคิบานะครับก็อีกหนึ่งของดีที่ reprint มาครับแล้วก็หัวแรกครับเป็น คำสั่งของบอส art ใหม่นั่นเองครับซึ่งเป็น art ของเฟอร์เดลี่นั่นเองครับ สวยจริงๆครับอย่างน้อยซึ่งแน่นอนครับว่าในที่สุดก็มีการ์ดคำสั่งของบอส art อื่นนอกจากซาคากิสักทีนั่นเองนะครับก็ เจ๋งมากครับเจ๋งมากชิปฟึบพลังงานธาตุไฟครับ มาโฮมิวครับวัปโปลุนอีกแล้วครับ Memory Capsule ครับอีกหนึ่งของดีครับแล้วก็หัวแรครับเป็นคูป้านั่นเองนะครับ ก็เจ๋งอยู่ ชุบเดวิลครับหอคอยแห่งน้ำครับคูราระครับแล้วก็ใบต่อมานะครับก็เป็น double R นะครับก็คือฟรีเซอร์ V นั่นเองครับและก็ใบสุดท้ายครับเป็น CHR อีกแล้วครับซึ่งใบนั้นก็คือ โดคาคุนนั่นเองนะครับแจ่มอีกแล้วครับไวฟุไวฟุแจ่มจริงแจ่มจริง ฟึบชุบไมกะครับ มารีฟครับอีกหนึ่งของ reprint นะครับ โคมไฟต้อนรับครับ เป็นวอลโอสจู่โจมครั้งเดียวนะครับ double R และก็ใบสุดท้ายครับเป็น booster นั่นเองนะครับและก็เป็นรูปแบบของ parallel นั่นเองนะครับ จะได้ V Union มานะ โดมิเรอร์ครับ Capture Energy ครับอีกหนึ่งของสามัญดีๆครับที่ reprint มาครับเรียกว่าเจ๋งมากๆครับแล้วก็ชุบเมลอนครับอีกหนึ่งของสามัญอีกหนึ่งของสามัญที่ใช้กับธาตุน้ำครับแล้วก็ Triple R ครับซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นการ์ดไปไหนไปไม่ได้ครับก็คือใบนี้เลยครับ มิมิคิว VMAX นั่นเองนะครับเป็นการ์ดอีกหนึ่งใบนะครับที่ผมอยากจะลองจัด deck ของมันดูนั่นเองนะครับและก็รู้สึกว่ามันโผล่มาครั้งแรกด้วยมั้งในชุดนี้นั่นเองครับกับเจ้ามิมิคิว VMAX นั่นเองครับก็เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะมาจัด deck นี้เล่นกับเพื่อนนั่นเองนะครับแจ่มจริงๆแจ่มจริงๆชุบพลังงานพื้นฐานต่อสู้ครับชาวเวิร์สครับไทเรสึจู่โจมต่อเนื่องครับทั้งเต็มเปี่ยมครับ reprint แต่ละอย่างแล้วก็หัวแรครับเป็นคาบิกอนนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นคาบิกอนความสามารถกินตุนนะครับแล้วก็เป็น art ใหม่นะครับเอ้ย ก็ไม่ต้องลุ้น V Union แล้วมั้งเนี่ยมาพลังงานพื้นฐานน้ำครับ บีโดครับป่าช้าโบราณครับอีกหนึ่งของ reprint ที่เรียกว่าโคตรดีดีแล้วครับที่ reprint มานะครับแต่ว่าผมซื้อไปแล้วไง <laughs> ผมซื้อซิงเกิลไปแล้วไงไม่เป็นไรครับมาต่อมาครับเป็นพวกพ้องในกาล่าครับ เป็นอีกหนึ่งใบที่เอฟเฟกต์ธรรมดาธรรมดาอย่างโจการ์3ใบนะครับแต่ว่า โดยส่วนตัว art เนี่ยค่อนข้างสวยมากๆเลยครับแล้วก็ใบสุดท้ายครับเป็น double R ครับเป็น สุดยอดของสามัญที่น่าใส่ใน deck ครับอย่างเจ้าโครแบทวีนั่นเองนะครับกับความสามารถใน Access นั่นเองครับเรียกได้ว่าเจ๋งมากๆเลยครับที่ reprint มานั่นเองนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยโครแบทวีเนี่ยราคาค่อนข้างสูงมากๆเลยนั่นเองครับซึ่งดีแล้วที่ reprint มานั่นเองนะครับ ชุบ ซีด้าครับนาเกซึเทรุครับจู่โจมต่อเนื่อง art ใหม่นะครับก็ สวยงามมากจริงๆครับ art ใหม่ต่อมาครับเป็นกล้องส่องทางไกลนะครับหรือ Scope นั่นเองนะครับ เจ๋งมากๆครับ เจ๋งจริงๆที่ reprint มาครับ แล้วก็ฟลอยครับเป็น Etherian Quick Shooter art ใหม่นั่นเองนะครับ ก็เป็น art ที่ดูเท่กว่า art ก่อนหน้านี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเจ๋งจริงครับที่ reprint มานะครับ กับใบสุดท้ายครับเป็น CHR ครับ มาครับ 1 2 3เป็นมอสโนอีกแล้วนั่นเองนะครับ แต่เป็นมอสโนของเวอร์ชัน CHR นั่นเองนะครับซองที่ 19 ครับ เดเดนเดครับ จูเปต้าครับ มาสเตอร์ครับ แล้วก็ใบต่อมาครับก็เป็น Triple R ครับ เป็น E-Off VMAX นั่นเองนะครับ และก็ใบสุดท้ายนะครับ เป็นพลังงานจู่โจมต่อเนื่องแบบ parallel นั่นเองนะครับ และแล้วเราก็มาถึงซองสุดท้ายนะครับ ก็เรามาลุ้นกันเลยดีกว่าเราจะได้อะไรนะครับ มา พลังงานพลังจิตครับ EV ครับ reprint ของ reprint ดีๆลิซาโดครับ อันนี้ก็ reprint นะครับถุงมือนักล่าครับ แล้วก็หัวแรกครับเป็นวอลโอสตัวเล็กจู่โจมต่อเนื่องนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาดูผลประกอบการของเรากันก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนเข้าสู่มิติแห่ง Reaction นั่นเองนะครับ ก็เริ่มแรกนะครับก็คือ Double R นะครับที่เราได้มาก็ได้แก่ Gala Freezer V นะครับ Blacky V ครับ วอลโอสจู่โจมครั้งเดียว V ครับ Crobat V ครับ best the best one the best one นะครับ สุดยอดของ reprint นะครับ และก็ Pikachu V นั่นเองนะครับ ก็เราได้ Double R มาทั้งหมด 5 ใบนั่นเองนะครับ เจ๋งจริง ๆ ครับ ต่อมานะครับก็คือเป็นการ์ดระดับ Triple R นะครับ ซึ่งได้มาทั้งหมด 4 ใบด้วยกันนะครับ ก็ได้แก่ Blacky VMAX ที่ดีแล้วครับที่ reprint มานะครับ แล้วก็ E-Off VMAX นะครับ แล้วก็ the best one นะครับที่ผมจะเอามาใส่เล่นใน deck นะครับก็คือ Mimikyu VMAX นั่นเองครับ และก็สุดท้ายก็คือ Batlex ร่างขี่ม้าขาว VMAX นั่นเองนะครับ สวยงามจริง ๆ ครับ โอ้หอม หอม ต่อมานะครับก็คือเป็นการ์ดระดับ CHR นะครับที่ดีแล้วครับที่โผล่มาในชุด Exclusive อย่างนี้นั่นเองครับ ก็ได้แก่เจ้ายาเรรุตัน CHR นะครับแอปริว CHR นะครับ และก็โดทาคุน CHR และก็มอสโน CHR นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าสวยงามมาก ๆ เลยครับ กับ CHR ทั้ง 4 ใบนะครับ และแล้วเราก็มาสู่ CSR นะครับ ใบเดียวของเรานะก็คือ Valuos VMAX กับตัวเอกของภาค Sword Shield นะครับ ที่ผมจำชื่อไม่ได้ครับ เรียกได้ว่าน่ารัก น่ารักมาก ๆ เลยครับสมกับเป็น waifu จริง ๆ เลย ก่อนที่เราจะมาเข้าสู่มิติ reaction ผมก็คิดความเพี้ยนๆอย่างหนึ่งได้นั่นเองครับ ก็ในเราได้การ์ดฟลอยดีๆ มาเยอะอย่างนี้ ผมจะมา shuffle นั่นเองครับ แล้วเราจะสุ่มการ์ดหนึ่งใบกันนะครับว่าผมจะได้การ์ดไปไหนนะครับ แล้วผมก็เอาการ์ดใบนั้นเลยครับมาทำ reaction นั่นเองครับแหมง่ายดี มาครับ 1 2 3 เป็น Mimikyu VMAX นั่นเองครับ ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเข้าสู่มิติแห่ง reaction กันเลยแล้วกันนะครับเฮ้อฮะไอผมก็นึกว่าเรามาเข้าสู่มิติแห่ง reaction แล้วนะเนี่ย แปลกจริงๆฮะมีอะไรอยู่ข้างหลังผมอย่างนั้นเหรอ แหม่เจ้ามิมิคิวน้อย เมื่อกี้แกเกือบทำฉันตกใจไม่น้อยเลยเหมือนกันแล้วเนี่ย ช่างเป็น reaction ที่ break the fourth wall มากจริง ๆ เลยนะเนี่ย VMAX Climax นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นชุด reprint ที่เรียกได้ว่าสุดยอดมาก ๆ เลยครับ และเป็นชุดที่ผมต้องให้คะแนนมันถึง 8 เต็ม 10 เลยนั่นเองนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นบล็อก ที่รวบรวมการ์ดของสามัญหลาย ๆ ใบนะครับ ที่คนส่วนใหญ่เขาเล่นกันนะครับ ให้สามารถหาได้ง่ายยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นอะไรที่ผมชอบมาก ๆ เลยนะครับ บวกกับการที่เอาการ์ดระดับ CHR และก็การ์ดระดับ rare ใหม่อย่าง CSR กลับมาอีกครั้งหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ good job มาก ๆ เลยครับท่านผู้ชมเรียกได้ว่าเจ๋งมาก ๆ เลยนั่นเองครับ ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย